อันดับแรกเราจะต้องมีแผนที่ ฉันมีแผนที่ ไปเอาแผนที่มา Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะ ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย Let's Go for a Drive by Mo Willems ค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นคนแต่งแล้วก็คนวาดเดียวกับเจ้านกพิราบค่ะ เล่มนี้ตลกมากๆเลยนะคะ เราไปดูรีวิวกันเลยค่ะ ฝากกด like กด share กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เรามาดูข้างในกันเลย An Elephant and Piggie Books Piggie ฉันมีไอเดียดีๆ เราไปขับรถเล่นกันเถอะ โอ้ นั่นฟังดูน่าสนุกนะ ได้ได้ได้ดีได้ได้ได้ เดี๋ยว ถ้าเกิดว่าเราจะไปขับรถ เราจะต้องมีแผน แผนหรอ อันดับแรกเราจะต้องมีแผนที่ ฉันมีแผนที่ ไปเอาแผนที่มา เธอไม่สามารถที่จะไปขับรถโดยไม่มีแผนที่ได้ ฉันมีแผนที่ แผนที่มาแล้ว ได้ได้ได้ดีได้ได้ map map mappy map map เดี๋ยว แล้วถ้าเกิดว่ามันแดดจ้าล่ะ ตอนที่เราขับรถ เราต้องมีแว่นกันแดด ฉันมีแว่นกันแดด ไปเอาแว่นกันแดดมา เอาแว่นกันแดดไป มันเป็นแผนที่เท่มากๆเลย แว่นกันแดดมาแล้ว Dry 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 ดีได้ได้ sunglasses sunglasses sunny sunglasses เดี๋ยว แล้วถ้าเกิดว่าเราขับไปแล้วฝนตกล่ะ เราต้องมีร่ม ฉันมีร่ม ไปเอาร่มมา เราต้องมีแผน และเราก็ต้องยึดตามแผนด้วย นี่ร่มมาแล้ว Dry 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 ดีได้ได้ umbrella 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 เดี๋ยว แล้วเรามีของมากเลยนะตอนนี้ เราต้องการกระเป๋า ฉันมีกระเป๋า ไปเอากระเป๋ามา เธอจะไม่ไปผิดทางถ้าเกิดว่าเรามีแผน โอ้ ฉันกระเป๋ามาแล้ว Dry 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 ดีได้ dry bags bags baggy bags bag เดี๋ยว โอ้ มีของเยอะมากเลยที่จะไปขับรถกับพวกเราด้วย เราต้องมีรถ ฉันพูดว่าเราต้องมีรถไง พิกกี้ เธอมีรถไหม ไม่มีอ่ะ ฉันเป็นหมู หมูจะมีรถไปได้ไงเล่า แล้วเธอมีรถไหม ฉันก็ไม่มีรถเหมือนกันน่ะ ไม่นะ เรามีทุกอย่างเลยสำหรับการขับรถแต่ว่า ยกเว้นรถ แผนเราพังหมดแล้ว โอ้ แล้วเราจะทำอะไรกันดีตอนนี้ อ๋อ เรามาเล่นโจรสลัดกันไหม ใครต้องการแผน เมื่อเรามี หมูเป็นกัปตัน จบแล้วล่ะค่ะ เรื่องของ Elephant and Piggie นะคะ เป็นเรื่องสั้นๆ ที่ใช้ศัพท์ไม่ยากแล้วก็ตลกมากๆค่ะ อยากแนะนำคุณพ่อคุณแม่ให้หาซื้อติดบ้านไว้มีถึง 25 ตอนเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ